ฮ่าสวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลวันนี้พาท่านมา นี่พี่น้องจ๋า เจดีย์ขาวครับเป็นสิ่งที่ต้องรำลึกถึงผู้ที่เป็นผู้ที่เก่งกล้าสามารถในอดีตครับพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนี่ยเก่งกล้าสามารถในอดีตครับคือเป็นผู้หนึ่งที่เป็นขี้เหล้าคนหนึ่งนะครับ ที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองนะฮะเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ครับพี่น้องจ๋า เพื่อชาวจังหวัดเชียงใหม่ของภาคเหนือของเฮานะครับพี่น้องจ๋าที่พม่ามายึดครองแล้วก็แข่งกันว่าใครดำน้ำอึดที่สุดนี่ครับลงแม่น้ำปิงครับพี่น้องจ๋าพ่อเหรอนี่แม่น้ำปิงครับที่เปิ้ลดำน้ำแข่งกับพม่านะครับแล้วเปิ้ลเอาหินเอาเชือกไปอันนึงครับเอาอะไรอย่างก็เพื่อเชือกเลยสักอย่างสักอย่างนะลงมาผูกคอตายตัวเองครับพี่น้องจ๋าจนตัวเองได้ชนะเนี่ยครับชิงบ้านชิงเมืองกันครับสมัยก่อน เนี่ย สัญลักษณ์ของความดีงามครับ แสดงให้เห็นว่า คนดีมีอยู่แต่ครับ ถึงแม้จะเป็นคนขี้เหล้า แต่คนดีๆแต๊ๆมันไม่มีใครกล้าเงี้ยจะอี้เนี่ยบ้านเมืองเราบ่ต้องการความยุติธรรมแบบอย่างเงี้ยคุณพยายามจะตอกย้ำไอ้อย่างที่แบบตัดสินที่รัฐมนตรีที่เป็นแป้งอ่ะมันคือแป้งไอ้สัตว์โอ้ยแม่งล้ำไปแล้วเกินไปแล้วมันบ่ถูกต้องเงี้ยอย่างอี้บ่ได้ครับพี่น้องจ๋าแล้วบ้านเมืองเขาจะอยู่กันจะได้จะสอนลูกสอนหลานกันจะได้สอนลูกสอนเต้ากันจะได้เนี่ย มันบ่มีความยุติธรรมความยุติธรรมแต่อี้มันมาได้เฮ้าแล้วคุณก็โอ้โหมัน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  เปิงอะเปิ้ลจะไปอยู่ต่างประเทศกันนะครับพี่น้องจ๋าประเทศนู้นประเทศนี้ล่าสุดประเทศจีนเผด็จการยังเปิดรับด้วยนะบอกว่า <laughs> อาจจะรับผู้ที่อันที่จะลี้ภัยไปอยู่ประเทศจีนใครจะหมดผมว่าเฮาหมดศรัทธากับบ้านเมืองเฮาเนี่ยครับพี่น้องจ๋าหาความยุติธรรมมาได้ขนาดความยุติธรรมเอ็นดูครับอันอย่างก็ทนายอานนท์เปิ้ลยังโดนเห็นว่าไข้หวัดเจ๊กไประบาดในคุกโอ้ล้ำเหลือก็ล้ำไปอ่ะไอ้กำลังแกกันล้ำไปครับพี่น้องจ๋าเอ็นดูแล้วเปิ้ลจะตายมาได้อ่ะพี่น้องจ๋า ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆหลายๆท่านนะครับแล้วเนี่ยมากำลังแกละอ่อนเปิ้ลมาถูกต้องอ่ะเปิ้ลก็ออกมาเรียกร้องทำเนี่ยต่อสู้ในกติกาที่มันถูกต้องกันครับอันนั้นคุณเป็นโอ้ยมันขมเนี่ยมันอึดอัดแต่แต่เฮ้อแล้วใครจะเป็นคนดีดูแลบ้านเมืองเขาได้เนี่ยคนคนดีอยู่บ่ได้เนี่ย กับโจโลครับพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านนะครับพี่น้องจ๋า โอ้โหจะอู้จะได้ละเออมันคือแป้งเนอะเข้าใจก็ไอ้สัตว์